หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ สี่สิบเก้า บทเรียนของแผ่นดิน พระสวัสติตั้งใจสดับฟังเรื่องราวทุกอย่างที่พระอัสสชิและพระอานนท์เล่าบรรยายเกี่ยวกับพุทธกิจในการเผยแผ่พระธรรม พระภิกษุณีประชาบดีโคตมี และพระสามเณรราหุลทรงตั้งใจฟังเช่นกัน ความสามารถทรงจำของพระอานนท์เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์จริงๆ ท่านช่วยเพิ่มเติมรายละเอียดหลายตอนที่พระอัสสชิได้เล่าตกหล่นไป พระสวัสติรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณต่อพระมหาเถระทั้งสอง พระภิกษุณีประชาบดีโคตมี และพระสามเณรราหุล ท่านเหล่านี้ช่วยให้พระสวัสติเรียนรู้เรื่องราวมากมาย เกี่ยวกับพระพุทธประวัติ ซึ่งท่านไม่เคยรู้มาก่อน พระสวัสติหวังว่าจะมีโอกาสได้พำนักอยู่ใกล้ชิดองค์พระบรมศาสดา ทั้งนี้เพื่อเฝ้าสังเกตพุทธจรรยาและรับคำสอนของพระองค์ได้โดยตรง ต้องขอบคุณนางสุชาดา แม้พระสวัสติจะเคยเป็นเด็กเลี้ยงควาย สังกัดวรรณจันทาน แต่นางสุชาดาก็ช่วยให้ท่านได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชน แต่การเรียนหนังสือกับนางสุชาดาได้ยุติไปหลายปีแล้ว เมื่อนางได้จากนิคมอุรุเวลา ไปแต่งงานกับชายผู้หนึ่งในนิคมนาทิกะ พระสวัสติเชื่อว่าท่านสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากพระสามเณรราหุล พระสวัสติพบว่ากิริยาท่าทางของพระสามเณรเต็มไปด้วยสง่าราศีและความสุภาพ พระสามเณรราหุลไม่เพียงมาจากชนชั้นสูงเท่านั้น แต่ยังทรงใช้ชีวิตอันสงบสมถะในคณะสงฆ์เป็นเวลาถึงแปดปี เมื่อเปรียบเทียบกับพระสามเณรราหุล พระสวัสติรู้สึกประหม่า เคอะเขิน แต่ความรู้สึกนี้เป็นเหตุให้ท่านมีมานะพยายามอย่างใหญ่หลวงในการปฏิบัติธรรม พระสารีบุตรได้ขอให้พระสามเณรราหุล สาธิตวัดปฏิบัติขั้นพื้นฐานแก่พระสวัสติ อาทิการนุ่งห่มจีวร การประคองบาตร การเดินยืนนั่งนอน การฉัน การซักล้าง การฟังธรรม ทั้งหมดนี้ต้องปฏิบัติอย่างมีสติ พระสวัสติตั้งใจจดจำ และมุ่งมั่นภาคเพียรกระทำตามวัดปฏิบัติทั้ง สี่สิบห้า ข้อ ซึ่งช่วยให้ท่านมีสมาธิและความสงบระงับมากยิ่งขึ้น ตามหลักการแล้วท่านราหุลยังเป็นเพียงสามเณรรูปหนึ่ง ท่านต้องรอจนกว่าจะพระชนมายุครบยี่สิบพรรษา จึงจะสามารถอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้ สามเณรสมาทานศีลสิบข้อ คือหนึ่งไม่ฆ่า สองไม่ลักขโมย สามไม่ล่วงประเวณี สี่ไม่พูดเท็จ ห้าไม่ดื่มของเมา หกไม่บริโภคหลังเที่ยงวัน เจ็ดไม่ใช้เครื่องประดับตกแต่ง แปดไม่ขับร้องเต้นรำ หรือดูการละเล่น เก้าไม่นั่งนอนบนตั่งเตียงสูงใหญ่ สิบไม่ใช้เงินทอง แต่พระสามเณรราหุลได้รับอนุญาตให้ศึกษาเรียนรู้วัดปฏิบัติดังกล่าว เพื่อเตรียมตัวอุปสมบทเต็มขั้น พระภิกษุต้องสมาทานวินัยหนึ่งร้อยยี่สิบข้อ รวมทั้งวัดปฏิบัติอีกสี่สิบห้าข้อ พระสามเณรราหุลบอกพระสวัสติว่า ยังมีวินัยข้ออื่นๆเพิ่มเติมอีก และท่านเคยได้ยินมาว่า อาจมีถึงทั้งหมดสองร้อยข้อหรือมากกว่านั้น พระสามเณรราหุลทรงเล่าให้พระสวัสติฟังว่า เมื่อคณะสงฆ์ตั้งขึ้นในปีแรกๆยังไม่มีวินัยบัญญัติ การอุปสมบทก็ง่ายๆ กุลบุตรเพียงคุกเข่าลงเบื้องพระบาทของพระบรมศาสดา หรือต่อหน้าพระเถระรูปอื่น พร้อมทั้งเปล่งวาจาขอไตรสรณคมสามครั้ง ต่อมาจึงมีความจำเป็นต้องบัญญัติวินัย เมื่อคณะสงฆ์เติบโตขึ้น เพราะในหมู่คณะที่ใหญ่มาก พระภิกษุต้องการกฎ วินัย และข้อแนะนำปฏิบัติเพื่อฝึกหัดขัดเกลาตนเอง พระสามเณรราหุลทรงบอกพระสวัสติว่า บุคคลแรกที่ล่วงละเมิดหัวใจของคณะสงฆ์ คือพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อพระสุทิน พระสุทินนี้เองเป็นต้นเหตุให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติวินัยข้อแรก เรื่องมีอยู่ว่า ก่อนหน้าที่จะเข้ามาบวช พระสุทินเคยมีภรรยา อาศัยอยู่ในนิคมกาลันทา ชานกรุงเวสาลี เมื่อได้สดับพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า ท่านสุทินจึงขออุปสมบท หลังจากอุปสมบทไม่นาน พระสุทินมีโอกาสกลับไปนิคมกาลันทา ครอบครัวของพระสุทินได้นิมนต์ท่านไปฉันภัตตาหารที่บ้าน ซึ่งท่านก็ยินดีรับนิมนต์ ทางครอบครัวได้รบเร้าให้ท่านกลับมาใช้ชีวิตครองเรือนตามเดิม เพื่อช่วยดำเนินธุรกิจของครอบครัวต่อไป พระสุทินปฏิเสธ ครอบครัวของท่านจึงตัดพ้อว่า เพราะท่านสุทินเป็นบุตรคนเดียวของตระกูล และไม่มีผู้ใดช่วยสืบทอดกิจการ ครอบครัวของพระสุทิน กลัวว่าทรัพย์สมบัติของครอบครัวจะตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น ครั้นเห็นความตั้งใจอันแน่วแน่ของพระสุทิน ที่จะดำรงอยู่ในสมณเพศ มารดาของท่านจึงยื่นข้อเสนอว่า สิ่งที่พระสุทินทำได้อย่างน้อยที่สุดคือ ให้กำเนิดบุตรไว้สืบสกุล เมื่อมารดาชักชวน ประกอบกับยังไม่มีวินัยกำกับไว้ พระสุทินจึงตกลงพบกับอดีตภรรยาในป่ามหาวัน ภรรยาของท่านตั้งครรภ์ ให้กำเนิดบุตรชาย ซึ่งได้รับการขนานนามว่าพืช หมายถึงเมล็ดพันธุ์ สหายของพระสุทินพากันล้อท่านว่า พ่อเจ้าพืช ชื่อเสียงของคณะสงฆ์ต้องมัวหมอง พระบรมศาสดาทรงเรียกประชุมสงฆ์เพื่อพิจารณาโทษพระสุทิน เพราะกรณีที่เกิดขึ้นนี้เอง จึงมีการบัญญัติวินัยอย่างเป็นทางการ มีการกำหนดไว้ว่า เมื่อใดก็ตามที่พระภิกษุ ล่วงละเมิดหัวใจของโพธิมรรคและวิมุตติมรรค จะต้องมีการเรียกประชุมสงฆ์เพื่อบัญญัติวินัยใหม่เพิ่มขึ้น วินัยดังกล่าวเรียกว่าปาติโมกข์ มีวินัยสี่ข้อซึ่งถือว่าเป็นวินัยสำคัญที่สุด พระภิกษุผู้ละเมิดวินัยข้อใดข้อหนึ่งในสี่ข้อนี้ จะต้องถูกขับออกจากหมู่คณะ ส่วนการละเมิดวินัยข้ออื่นๆนอกจากนี้ ยังได้รับการอภัยโทษ โดยการปลงอาบัติ สารภาพผิด วินัยสี่ข้อหลักคือ หนึ่ง ไม่เสพเมถุน สอง ไม่ลักขโมย สาม ไม่ฆ่า สี่ ไม่อวดอ้างคุณวิเศษที่ไม่มีในตน วินัยสี่ข้อนี้เรียกว่าปาราชิก พระสามเณรราหุลยังทรงบอกสวัสติว่า พระพุทธเจ้าไม่ทรงเคยปฏิบัติต่อท่านอย่างชื่นชอบเป็นพิเศษ แม้ว่าพระบิดาของท่านจะทรงรักท่านมากเพียงใดก็ตาม พระสามเณรราหุลทรงเล่าความหลังว่า เมื่อครั้งที่ท่านอายุสิบเอ็ด ท่านเคยพูดโกหกต่อพระสารีบุตร เพราะกลัวว่าจะถูกติเตียนที่หนีออกไปวิ่งเล่นข้างนอกพระอาราม ทั้งที่มีกิจอื่นต้องกระทำ พระสามเณรพูดโกหกถึงสี่ครั้ง เพราะกลัวว่าพระสารีบุตรจะพบความจริง แต่ในที่สุดความจริงก็ปรากฏออกมาจนได้ พระพุทธเจ้าทรงใช้โอกาสนี้อบรมสั่งสอนพระสามเณรราหุลว่า การพูดความจริงเป็นสิ่งสำคัญเพียงไร